ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร
คณะไหน
ถ้าคุณคิดว่าใช่
และฝีปากกล้า
เราขอท้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับ
เปิดรับสมัครวันที่
เจ็ดเดือนหกถึงหกเดือนเจ็ดทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช TUTV ดอท พี อาร์
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ TUTV เจนหนึ่งครับ ตอนนี้ครับน้องเหนือครับเราอยู่ที่ไหนครับน้องเหนือครับ
นะคะค่ะตอนนี้เราอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ค่ะ
โอ้โห เรามาทำอะไรกันเรามาทำอะไรกัน
ต้องบอกเลยครับว่าวันนี้นะครับเป็นวันที่ทางมหาวิทยาลัยของเราจัดงานวันแรกของนั่นเองครับ
ว้าว
มีกิจกรรมอะไรบ้างคะน้องปังตัวค่ะ
เดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะไปตามหาเฟรชชี่น่ารักน่ารักมีความสามารถแล้วก็ไปสัมภาษณ์เขาว่าเขา รู้สึกยังไงวันนี้
ใช่ เพราะว่าเราจะทำโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งครับ ก็คือโปรเจกต์นะครับ
โปรเจกต์สบตาป่าดันครับผม
สบตาป่าดัน ถ้าเกิดน้องคนไหนโดนดัน และพวกพี่โดนดึงเข้าไป รับรองว่าน้องจะเปรี้ยงในมอแน่นอน
เปรี้ยงเลยเปรี้ยงเลย
ดังแล้วจะไปเหมือนพี่คนนี้
เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีใครบ้างที่เข้ามากรรมการนะคะ แล้วก็มีคณะไหนบ้างที่โดดเด่นในปีนี้เดี๋ยวไปเจอกันมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ค่ะ
ไปเลย ครับแล้วตอนนี้นะครับพี่ก็อยู่กับน้องฟ้า Demo Project กามิกาเซ่ครับสวัสดีครับน้องฟ้าครับสวัสดีครับเป็นไงบ้างครับวันนี้มางานแรกพบของคณะเศรษฐศาสตร์ครับ
คือจริงๆก็บอกว่าตอนแรกอะฟ้าคิดว่าแบบคณะเศรษฐศาสตร์เลยต้องแบบเครียดอะไรอย่างเงี้ยคือพี่ๆก็ต้องแบบเฮ้ยโหดหรือเปล่าวะมาเจอทุกคนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มาแบบว่าเพื่อนๆมาเยอะมากด้วยทั้งแบบมีทั้งแบบที่เป็นภาคไทยแล้วก็เป็นภาค บี อี อะไรอย่างเงี้ยก็แบบทุกคนคือแบบเขาเรียกอะไรเป็นมิตรแล้วแบบพี่ๆหามาคือไม่นึกว่าจะหากันขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยสนุกมาก
ทำไมถึงอยากเลือกคณะเศรษฐศาสตร์แล้วทำไมถึงเลือกธรรมศาสตร์ด้วยอะครับ
คือจริงๆไอ้เรื่องเรื่องคณะนี่คือแบบว่าอันนี้ทั้งตัวฟ้าเองแล้วก็พ่อด้วยช่วยเลือกอะไรเงี้ยแต่ว่าที่เลือกธรรมศาสตร์เพราะแบบด้วยแบบชอบสังคมที่นี่แบบว่ารุ่นมีรุ่นพี่อยู่ที่นี่ด้วยแล้วแบบเคยแบบเขาเรียกอะไรเคยผ่านมาเคยเข้ามาบ้างอะไรเงี้ยก็แบบชอบอะไรเงี้ยก็เลยแบบอยากเข้ามาแบบจอยที่นี่อะไรเงี้ย
อยากฝากอะไรถึงเพื่อนๆธรรมศาสตร์
ก็ถ้าฝากเพื่อนๆก็แบบว่าขอฝากตัวด้วยนะคะชื่อฟ้านะคะ เศรษฐศาสตร์
ฝากฝากหนูด้วยอย่าลืมหนูนะแล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานของน้องน้องด้วยนะครับขอบคุณน้องฟ้ามากนะครับขอบคุณครับ
อืมท่านผู้ชมคะวันนี้การถึงคณะเศรษฐศาสตร์นะคะเรามา เนี่ยด้วยข่าวว่าเขามีหนุ่มหล่อคนหนึ่งดิฉันเห็นภาพเขาลงเฟซบุ๊กตั้งแต่เขาติดมหาวิทยาลัยในวินาทีแรกนะคะอ่าสวัสดีค่ะน้องเอ็มดีนะคะไม่ต้องถามชื่อนะคะดิฉันพูดแล้วค่ะนะคะเรามาให้น้องแนะนำตัวนิดนึงว่าเออจบโรงเรียนอะไรชื่ออะไรแล้วก็ เอาแค่ชื่อคณะน้องอ่าค่ะ
สวัสดีครับชื่อเอ็มดีนะครับ โรงเรียนเซนต์คาเบรียลครับผม
ชื่อโรงเรียน
เซนต์คาเบรียล กรุงเทพครับ
ใช่ไหม ไม่ใช่ พลาดเลย เขาอยู่ตรงนี้เหรออ๋อ เขาบอกว่าหล่อมากดิ ตาก็เออนี่ค่ะหล่อจริงค่ะถ้าไม่ กินกี่ไหม อิ่มกินก็อิ่มเหลือกันอ่า เดี๋ยวเราจะมาถามเขาว่ารู้สึกไงอยากอยากอยู่นะข่าวรู้อะไรยังไงทำไมถึงยื่นหรือว่าแค่คะแนนถึง
ก็โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผม ชอบธรรมศาสตร์อยู่แล้วครับแล้วก็ชอบแบบว่า เพราะว่ามันสะดวกในการเดินทางผมด้วยอะไรเงี้ยแล้วแบบบรรยากาศมันดูแบบ ไม่มีความหรูหราพี่คือผมชอบอะไรที่มันแบบดูลุยแล้วสบายอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็รู้สึกว่า เฮ้ยคณะเศรษฐศาสตร์เนี่ยน่าจะดูเป็นตัวผมสุดนะเพราะว่าแบบ มันดูใช้สมองแล้วแบบใช้สมองคือดูเป็นคนคิดมากอะไรเงี้ยแต่แบบเอาความคิดอะที่มันไม่ดีอะไปคิดให้มันถูกทางให้คิดมากให้มันถูกทางอะไรเงี้ย
หล่อด้วยเก่งด้วยนะคะท่านผู้ชมเออเขาบอกว่าเขาชอบธรรมศาสตร์แต่ว่าดิฉันชอบเขาค่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวเราเขาในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ไม่แน่เขาอาจจะแจ้งเกิดในวงการบันเทิงหรือไม่ก็ในในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อาจจะเป็นเดือนก็ได้นะคะท่านผู้ชมน้องเอ็มดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคณะนี้ก็มีความพร้อมขนาดไหนค่ะขอเสียงคณะสาธารณสุขศาสตร์หน่อยค่ะ
โอ้โห เสียงดังมาก คณะหนูใช่ไหม
เออก็ไม่ค่อยอยากพูดอะไรหรอกค่ะแต่ว่าผลงานมันชัดเจนนะคะ
เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงอ่ะผลงาน
ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้องลูกครึ่งคนนี้เขาเป็นใครแล้วก็สาวสวยที่เราว่าเนี่ยเขาเป็นใคร
ตามไปเลยครับ
มองค่ะ
ตามไปเลยครับตามไปเลยครับคนไหนครับคนไหนครับพี่ครับคนนี้ใช่ไหมครับคนนี้ครับ
ครับนะคะ
ลุกครับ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 
ลุกขึ้นไม่ต้องกลัวพี่นะพี่ไม่กิน เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
รู้สึกไงบ้างครับกับวันนี้กับงานแรกพบครับ
ครับดีครับ
กล้องอยู่ครับกล้องอยู่นู่นครับน้องครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเมื่อกี้ถามว่ารู้สึกยังไงบ้างครับวันแรกพบ ดีครับ
ดีครับ
อ่ะดีแล้วยังไงอีกลูก
เออเออเอาให้มันขยายประโยคนิดนึง
มันยังไงอีกลูกอีกนิดนึง
ครับก็ดีครับ
อ่ะมัน ไงพบเป็นไงลูกก็ดีค่ะเป็นไงอีกลูกก็ดีครับ
เออ
โอเคค่ะนะคะ
แล้วรู้สึกไงบ้างกับรุ่นพี่สาวสุขวันนี้
อ๋อมีความสุขไหม
หน้าตาดีครับมีความสุขครับ
พี่หน้าตาดี
เขาบอกว่าพี่หน้าตาดีอ่ะ เออรวมรวมถึงพี่ด้วยไหมพี่ก็อยู่คณะนี้
นี่เขาอยู่สาธารณสุขเหมือนกัน
พี่หน้าตาดีไหม
สวยมากสวยมาก
สวยมากโอ้ตาย
โอเค
เหนือก็แสดงความยินดีกับน้องนิดนึงดีไหม
ดูนะคะดูนะคะนี่แหละค่ะหนุ่มหล่อของคณะสาธารณศึกษานะคะมาปะทะกับสาวสวยที่สุดในคณะค่ะ
นี่ครับนี่คือดาวปีที่แล้วนะครับโอ้
เป็นการเป็นการรับน้องคณะไงนะคะ
โอเคครับก็ขอให้น้องเนี่ยแบบตั้งใจศึกษาเรียนแล้วก็ขอให้มีความสุขในชีวิตเฟชชี่นะครับ
ไม่ใช่เป็นพี่อย่างเดียวนะเป็นแม่ด้วย
จ้า
ขอบคุณน้องมากๆค่ะขอบคุณค่ะ ท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะ เรามางานแรกพบน้องบอส
ครับผม
เห็นข้างหลังไหมนะคะข้างหลังนี้เห็นเป็นคณะชิคๆอย่างนี้พลาดไม่ได้ค่ะเป็นคณะอะไรคะ
ศิลป์ ศิลปศาสตร์
ไม่ใช่
ศิลปกรรมนะ
ค่ะวันนี้นะคะเรามาอยู่กับคนดังของคณะศิลปกรรมนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกับน้องดาวปีที่แล้วกันค่ะขอเชิญค่ะ นะคะน้องเจนนี่นะคะ อ่าเดี๋ยวฝั่งนี้ดีกว่า อ่านะคะขอให้น้องแนะนำตัวนิดนึงนะคะชื่อน้องเจนนี่ใช่ไหม สวยด้วยนะคะเอาดิฉันดับไปเลยค่ะอ่าแนะนำตัวก่อนค่ะ อ่าชื่ออะไรอยู่คณะอะไรอยู่ปีไหนนะคะ สวยแค่ไหนนะคะ แล้วก็มีสามีหรือยังนะคะอ่าค่ะ
ค่ะชื่อจินนี่ค่ะอยู่คณะศิลปกรรมศาสตร์สาขาพัตตาพรค่ะตอนนี้ยังไม่มีสามีค่ะ
บอกด้วยว่าตอนนี้ไม่มีสามีนะคะเผื่อคนไหนยังไม่มีภรรยาก็เชิญได้นะคะ
ทีนี้มาถามจินนี่ดีกว่าว่าจินนี่รู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้จะมีเพื่อนใหม่เข้ามาครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะเพราะว่าเมื่อปีที่แล้วก็มาในฐานะน้องเหมือนกันแต่ว่าพอมาปีนี้ก็ได้เป็นพี่ก็รู้สึกว่าเหนื่อยแต่ว่าก็สนุกดีค่ะ
แล้วในฐานะดาวศิลปกรรมปีที่แล้วเนี่ยคิดว่าปีนี้ดาวของทางศิลปกรรมเนี่ยครับจะสู้จินนี่ได้ไหมครับ
ก็ไม่ทราบอะค่ะอาจจะสวยสู้ได้หรือว่าไม่ได้ก็ไม่รู้แต่ว่าความแซ่บสู้ไม่ได้แน่นอนค่ะ
แต่ว่าคณะนี้เขาแปลกนะเขาส่งดาวแล้วเขาจะส่งผู้ชาย เขาส่งเดือนแล้วเขาจะส่งผู้หญิงนี่เห็นได้สวยอย่างนี้นี่เป็นผู้ชายนะคะท่านผู้ชม
ไม่แต่มองผ่านๆนี่นึกว่าเป็นผู้หญิงจริงเลยนะ ใช่ สวยมากสวยมาก
ก็บอกว่าอยากจะถามเขาว่าเหนื่อยไหมคณะนี้เป็นคณะที่เต้นทั้งวันเต้นทุกเดียวไม่เคยเหนื่อยไม่เคยเหน็ดเต้นอย่างเดียวนะคะอยากถามว่าเหนื่อยไหม
เหนื่อยมากยิ่งแบบเป็นน้องสาวเป็นกระเทยก็จะเหนื่อยที่สุดเหนื่อยสุดๆในสามโลก
อ๋อนะคะ
ถามว่าคุ้มไหม
คุ้มค่ะเพราะว่าทำให้เราได้เปิดเผยตัวเองแล้วก็แบบทำให้เราสวยขึ้นจริง
ๆฉันจะบอกนะท่านผู้ชมวันนี้เดี๋ยวจะบอกว่าคณะเนี่ยเขามีรับน้องสาวด้วยใช่ไหมเออเขาจะมีรับน้องแบบว่าสาวประเภทสองด้วยนะคะเขารับยังไงบ้างไม่ใช่แบบว่าเอาแบบว่ากระเทยไปลงน้ำทะเลจมน้ำอย่างนี้ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะก็ให้แบบ ให้ออกมาแสดงความสามารถค่ะให้แบบเราจะได้ไม่แพ้ผู้ชายหรือว่าผู้หญิงค่ะให้รู้ว่ากระเทยก็มีศักยภาพเหมือนกันค่ะ
อ่านะคะดิฉันก็ขอให้น้องเจนนี่นะคะฝากอะไรกับน้องๆปีนี้สักนิดหนึ่งเพราะว่าน้องๆที่ชมรายการนี้ไม่ใช่เพียงศิลปกรรมอย่างเดียวมีน้องๆหลายๆคณะนะคะฝากหน่อยนิดนึงค่ะ
ก็อยากจะฝากไว้ว่าเราได้เข้ามาอยู่ในธรรมศาสตร์แล้วนะคะก็ขอให้ทำดีที่สุดค่ะเพราะว่าถ้าเราไม่เก่งจริงเราก็คงไม่ได้มาอยู่ที่นี่หรอกค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าสวยด้วยมีสมองด้วยนะคะศิลปกรรมศาสตร์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ